เชื่อเป้าว่าแค่เราเปลี่ยนความคิดนะเว้ยอะไรหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปได้เลยนะคือแต่ก่อนมิมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจอะไรพวกนี้นะว่าเออความคิดมันจะเปลี่ยนได้ยังไงวะเออเราเป็นแบบไหนเราก็เป็นแบบนั้นมาอยู่แล้วใช่ไหมแต่พอระยะเวลาที่มันผ่านไปเรื่อยๆมิมก็โตขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมจากอายุสิบแปดมาอายุยี่สิบมาอายุยี่สิบห้าตอนนี้ก็อายุสามสิบเอ็ดแล้วความที่อายุที่มันโตขึ้นไปเรื่อยๆเราเจอประสบการณ์อะไรไปเรื่อยๆเรามองเห็นอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆและทีเนี้ยในทางที่เราเปลี่ยนคือเราเปลี่ยนไปในทางที่มันดีขึ้นมันเติบโตขึ้นมิมก็เลยรู้สึกว่าคนเรามันสามารถเปลี่ยนได้ตลอดนะอย่าคิดว่าเราเป็นแบบไหนเราก็เป็นแบบนั้นมีบางคนนะทักมาหามิมตั้งแต่ประมาณสามปีที่แล้วบอกว่าอยากจะฝึกสักเพราะว่ามิมก็เป็นครูสอนใช่ไหมเขาก็ทักมาอยากจะเรียนอยากจะฝึกสักคือทุกอย่างพร้อมหมดนะไม่ใช่ว่าแบบไม่มีเงินหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะทุกอย่างก็พร้อมหมดแต่เขาบอกอยู่อย่างหนึ่งแค่ว่าเขาไม่มีพื้นฐานเลยเขาก็เลยไม่กล้าฝึกไม่กล้าลองเพราะว่าคิดว่าเออทำไม่ได้แน่นอนทำไม่ได้แน่เลยเพราะว่าเขาเองเขาเป็นคนที่แบบหัวช้าทำอะไรก็ไม่เป็นเอ่อวาดรูปก็ไม่ได้อะไรเงี้ยจนพอระยะเวลามันผ่านมาตอนนี้ประมาณสามปีแล้วนะเขาก็ทักกลับมาอีกพอมิมรู้ว่าเป็นเขาเพราะว่าอ่านแชทด้านบนได้ใช่ไหมเขาก็ทักกลับมาอีกจนตอนนี้ระยะเวลาผ่านไปสามปีเขาก็ยังบอกว่าอยากจะฝึกสักแต่ไม่มีพื้นฐานเลยไม่รู้จะทำได้ไหมวาดภาพก็ไม่เป็นคำพูดคำพูดเดียวคำพูดเดิมเลยพูดตั้งแต่สามปีที่แล้วอะคนเราอะถ้ามันไม่มีพื้นฐานแล้วไม่เริ่มอะไรเลยระยะเวลาผ่านไปมันก็จะไม่ได้อะไรเลยเราจะต้องเริ่มจากไม่มีพื้นฐานแล้วก็มา step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆเราถึงจะเริ่มเป็นเราถึงจะเริ่มเข้าใจถ้าใครบอกว่ามาจากศูนย์ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยอ่ะอันนั้นน่ะมันแปลว่าคุณจะต้องรีบในการลงมือทำรีบฝึกรีบหาข้อมูลรีบหาความรู้ไม่ใช่แบบว่าเออไม่มีพื้นฐานก็เลยไม่ฝึกระยะเวลาผ่านไปหนึ่งปีสองปีสามปีบางคนในระยะเวลาสามปีนี่คือแบบสร้างเงินได้เป็นโหเป็นเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วอะภาพนึงเราได้เงินเท่าไหร่แล้วคิดดูว่าปีนึงเราสามร้อยหกสิบห้าวันถ้าทำแค่วันละภาพเนี่ยก็ได้ตังค์ตั้งเท่าไหร่แล้วสามปีเนี่ยมันไปถึงเท่าไหร่แล้วมัวแต่มาหยุดตัวเองกับคำว่าไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยอันนี้มิมรู้สึกว่าอาจจะลองเปลี่ยนความคิดใหม่นะถ้ามัวแต่คิดแบบนี้เดิมๆซ้ำๆอ่ะอาจจะไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยก็ได้